นี่คือฟิล์ม นิสิตคณะสถาปัตย์ที่ชื่นชอบการกินเป็นชีวิตจิตใจ และต่อไปนี้คือเรื่องราวการใช้ชีวิตของเขา
พี่ครับขอข้าวถ้วยครับผมจะไปกินแอคข่าวอ่ะ อะไร ว่าแม่ หวานคือขายแล้วค่ะ ลุง เอาไข่เจียวอ่ะ เหมือนเดิมที่เดิมเลย
เอ๊ะ เป็น
แน่เลย ฉันอาจจะเชื่ออาจารย์แอนโทโปซีนมากกว่านี้ โอ้ยปวด
หลายปัจจัยเช่นการใช้ชีวิตของคุณคุณใช้พวก พลาสติกหรือเปล่าเนี่ย ต้องสั่งโฟมไง หมอบอกแล้วมันไม่ดีหมอเตือนแล้วนะเนี่ยหลายรอบแล้วคุณไม่เปลี่ยนที
โอ้ยแม่มีอะไรปวดหัวเนี่ย
น้องฟิล์มเป็นไรลูก
ปวดหัวไม่รู้เป็นไรอ่ะไปหาหมอหมอบอกอะไรไม่รู้ตรงพลาสติกเขาก็ใช้กันเต็มบ้านเต็มเมือง
อะไรแม่บอกให้แกเลิกใช้พลาสติกไม่ใช่เหรอ
โอ้แม่ผมก็ใช้มาตลอดผมก็ไม่เคยเป็นไง
น้องฟิล์มเลิกใช้ได้แล้วลูกแล้วแกก็จะไม่สบายอย่างนี้ไง
อืม เออใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันปวดหัวนะ
รับปากแม่แล้วนะ
สัญญาแม่
โอเคลูก
รักแม่นะ
พักผ่อนนะลูก
ต่อไปขอนำเสนอสินค้าที่มีชื่อว่า ECO BOX บรรจุภัณฑ์ที่ทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติ เป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ไม่มีสารเคมีตกค้าง ปลอดไกลกับสุขภาพผู้ใช้งาน อีกทั้งยังสอดคล้องกับ Sustainable Development Goals เป้าหมายที่ แปด และ เก้า เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้ารักโลก เป้าหมายที่ สิบสี่ และ สิบห้า ไม่ก่อเกิดปัญหาระยะยาว ช่วยลดขยะพลาสติกล้นทะเล และการทำลายสิ่งแวดล้อม